โอ้วันนี้อยู่กับเจ้าฟอร์ดครับ โอ้กระหึ่มนะ ไม่ดับ ไปดูความแรงนะ เอาอยู่ไหม โอ้โห ระบบคลัตช์ระบบเกียร์รุ่นเก่าๆนี่จะอึดนะ ยอมรับว่าอึดครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งเหมือนเดิมนะ โอ้วันนี้อยู่กับเจ้าฟอร์ดครับ โอ้กระหึ่มนะ ไม่ดำไม่ใช่ฟอร์ดครับควันนี่ เกลี่ยปุ๋ยคอกนะ เจ้าของนาเทกองไว้ครับ ลากให้สุด ดูถอยดูถอย ถอยดูถอย โอ้แดดวูบวาบเลยวันนี้นะ โอ้ เอาไม่อยู่ครับ ถึงจะเผาเดียวก็เอาไม่อยู่นะแรงจัดนะ สองเผาบางคันสู้ไม่ได้เลยนะ วาบ ควบคุมพวงมาลัยโดยเสียชาเราเหมือนเดิมนะคนประจำรถเลยครับ ขับเอง เสียชานี่คือที่แกขับหน้ายาวประจำนะคุณปู่หน้ายาว วางจากวิ่งดินก็มาขึ้นรถไถครับ เป็นรถบริษัทปาเด่นนะ มาดูความแรงของเพลาเดียวนะฟอร์ด6610ครับ60แรงม้านะ หรือว่า65แรงม้านี่ครับตัวนี้นะ เป็นตัวยอดนิยมครับ เมื่อ 20-30 ปีที่แล้วนี่ยอดฮิตเลยนะ สวยจัดเลยนะตัวนี้นะ ไอ้หนุ่มอเมริกันครับ จะขึ้นชื่อเลยนี่ ในเรื่องนี้นะทำงานละเอียดเลยนะ ค่อนข้างเนียนเลยครับฟอร์ดนี่ ระบบ control ระบบไฮดรอลิกนี่สุดจัดครับ ในเรื่องความอึดนะความทน ต้องยกให้เขาเลยครับฟอร์ด เป็น เกลียปุ๋ยคอกนะ เป็นปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยอินทรีย์ดีๆเรานี่เองครับ นี่ การลูบกลับด้วยนะ เนียนกิ๊บครับ ดูความแรงนะ เอาอยู่ไหม โอ้โหสุดจัดครับ นี่คือของแท้เลยนะฟอร์ดของแท้นะครับเดิมๆนะ นี่ โหดจัดโหดจัด นี่ เอาชมชัดๆ ดันให้เต็มใบมีดนะ ต้องบอกว่าแรงจริงๆนะ นี่ ระบบคลัตช์ระบบเกียร์รุ่นเก่าๆนี้จะอึดนะ ยอมรับว่าอึดครับ ทำงานไม่ได้พักเลยนะ เจ้าฟอร์ด 6610 คนขู่สู้ไม่ถอยครับ เครื่องยนต์4สูบนะ โอ้โห ล้นใบมีดนะ โอ้เจ็มจริงๆครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอน ถ้าเป็นฟอร์ด เอาโอเคครับผม อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ